ครับ
คราวนี้บุกสวนกล้วย
โอ้โฮ
กินกล้วยไม่พอพี่แบงค์เข้าไปรื้อยุ้งฉางข้าวแล้วก็กินจนเรียบเลยเป็นตัวอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ อุ๊ย
พาไปดูโอ้โห
รอยเท้านี้
เห็นรอยเท้าแล้วน่าจะรู้นะตัวอะไร
พร้อมเสียงด้วยนะครับ ชัดเจนเลยครับ
<laughs> ร่องรอยนี่แหละค่ะความเสียหายที่เจ้าช้างป่าเขาบุกเข้ามาบริเวณหลังบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด อำเภอเมืองสระแก้วช่วงตีสี่ค่ะช่วงเช้ามืดโดยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝนตกได้ยินเสียงอะไรเหมือนมากระทบสังกะสีจนตกใจตื่นเลย
ครับ ลูกเห็บตกเปล่า?
โอ้ ก็เลยเปิดหน้าต่างมาดูก่อนเป็นตัวอะไร
ครับ
พบเจ้าช้างเนี่ยแหละเห็นไหม
อ๋อนี่เลยครับ
นี่คือจำลองให้ดูเลยว่าพอเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ย
ครับ โอ้โฮ
เห็นเจ้าช้างตัวใหญ่กำลังรื้อยุ้งฉางกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยเลย
โอ้โฮอาหารอันโอชะอยู่ตรงนี้นี่เอง
<laughs> เหมือนเตรียมไว้ให้ตัวเองเลยส่วนคุณเจ้าของเนี่ยเขาก็ยืนดูอยู่ห่างๆด้วยความกลัวตอนแรกตั้งใจจะโทรหาให้คนช่วยแต่ก็มันดึกแล้วเนาะคงไม่มีใครรับหรอกสุดท้ายทำอะไรไม่ถูกยืนดูช้างป่า
<chuckles> อื้อฮือ ครับ ปล่อยให้กินเต็มที่
ยืนดูเลยค่ะสองชั่วโมงกินจนอิ่มน้องก็ค่อยๆเดินจากไป
<chuckles> โอ้โฮ ครับ
ก็เลยบอกแบบนี้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยลงมาผลักดันช้างเชือกนี้กลับป่าหน่อยเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดระแวงกันเหลือเกิน
อา ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วบอกว่าได้ส่งทีมเจ้าหน้าที่แกะรอยแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านแล้วก็ประสานไปยังหัวหน้าอุทยานเขาอ่างฤาไนเพื่อผลักดันกับพื้นที่เขาอ่างฤาไนค่ะ
อา ครับ
และเขาเชื่อกันแบบนี้ว่าเจ้าช้างตัวนี้
ยังไงครับ?
มันเป็นตัวที่หลบหนีมาจากเขาอ่างฤาไนเมื่อสองเดือนก่อนนี่ไงที่เราเคยนำเสนอ
อ๋อ ที่ไปเนี่ย
นี
กระทืบรถมอเต่อร์ไซค์พี่สมสัน เอี่ยมศิลป์น่ะ
นี่ไง เตะเสร็จเดี๋ยววิ่งเข้าป่านะ
โอ้โฮนี่ๆ
เออเหมือนเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กพานิดนึงอ่าเตะไปกลางถนน
ๆๆ ๆนี่ไงฮะ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม?
เขาบอกเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยเขาว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะมันสร้างวีรกรรมเหยียบรถผู้สื่อข่าวสระแก้วมาแล้ว
โอ้โฮ นี่ตายเลย ครับ
ตอนนี้ก็ต้องประสานนะแจ้งเตือนลูกบ้านนิดนึงให้ระวังอันตรายจากช้างป่างดออกจากบ้านช่วงกลางคืนส่วนถ้าเจอช้างไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่อย่าไล่เขาเองนะแจ้งเจ้าหน้าที่ดีที่สุดค่ะ
นี่ ครับ คือไปกระทืบรถพี่สมสัน เอี่ยมศิลป์ไง นักข่าวไง แล้วในรถเนี่ยนอกจากรถพังแล้ว มีไข่ไก่นะที่เมียสุดที่รักฝากซื้อด้วยนะ
โถแตกละเอียดเลยนะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว อะ ขอถ้าใครเจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ